เอาแล้วนะอ้นโดนอะไรเข้าเนี่ย สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับชีวิตติดทุ่น วันนี้เราก็อยู่กันที่คลองคลองอะไรนะนะอ้น ไม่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 รู้จักเหมือนกันนะครับคลองนี้พอดีว่ามีนาเขาแนะนำมานะครับก็เลย มา มาลองดูนะครับ ก็เลยมาลองนั่งดูครับ ครับก็วันนี้ก็จะตกในระยะ สามจุดหก ครับ ตกเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ สายเมนก็เป็นเบอร์ สองจุดห้า สายหน้าก็จะเป็น สองจุดศูนย์ ครับส่วนตะขอก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ครับ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อตกปลา เค วัน บายชีวิตติดทุ่นนะครับผสมกับขนมปังปั่นแล้วก็มีเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยครับ ก็ยังไม่ได้ลงนะแต่ก็เห็นปลาขึ้นอยู่แต่มันขึ้นใกล้นะครับ แล้วคิดยังไงไม่รู้นะไปสามหกนะปลาขึ้นอยู่ประมาณสักสองเจ็ดนะครับ ก็ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับก็อุปสรรคมาแล้วพอดีเลยนะ <laughs> อุปสรรคมานะ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเอาคันหลบก่อน เดี๋ยวคันหลบก่อนอ๋อ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งบัลลังก์นะครับก็ เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับชุดนี้นะครับที่เคยรีวิวไปเมื่อ คลิปที่ไป บอร์ดแถวแถวเชียนดัดนะครับ อุปสรรคมาครับ ก็ เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ออกเอานะครับ พยายามหาที่แซะแซะมันอยู่นะมัน ลุย ไม้แรกไปแล้วครับ มาแล้ว เม็ดขึ้นเว้ย มาแล้วครับ โอ้
ปลาหมอ
ยปลาหม้อปลาหม้อ ปลาหม้อ ปลาหมอครับหนึ่งแต้ม เนี่ย ปลาหมอน้อยหนึ่งแต้มแล้วโจปล่อยไหมเอาไหมครับ
อ๋อ ลงสองข้างหน้าเราใช่ไหม
ปล่อยดีกว่าครับตัวเล็ก
ตัวน้อยเนาะ
ใช่
น้อยไป
ตัวน้อยนี่
วันนั้นพูดถึงปลาใหญ่ ไอ้ตรงที่เราไปนั่งคลองท่าสารอ่ะเมื่อกี้ตรงหัวสะพานอ่ะ
ครับ
ด้วยปลากระดำไซส์สามโลเลยนะ
เหรอ
ใช่ ปลากระดำตัวเบ้อเร่อเลย กินสองเจ็ดด้วย
จริงป่ะกินสองเจ็ดด้วย เออแต่ปากกาดำส่วนใหญ่มันจะเลาะข้างนะอ้น ที่ผมได้ที่ผมได้ที่ถ่ายถ่ายให้นะอ้นดูอ่ะ อันนั้นก็สองเจ็ดนะ เออแต่แปลกเนาะปากกาดำส่วนใหญ่จะเลาะข้าง
เบลอเลยแค่แบบ
นั่นไง
แข็ง
ชัดเจน
อย่าบอกนะทั้งคลองอ่ะ
ขยงอีกหนึ่งตัวครับลองแอบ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 เลยนะ <laughs> ขยงครับ
แดงอย่างไม่ดองไข่ไว้นะ ก็มันวิ่งยาวมาถ้าตรงไปนู่นก็เป็นอยุธยา ไม่อยากจะคุยเขาไม่ตกปลาเล็ก
เฮ้ยดูไฟอะเนี่ย เฮ้ย
บอกแล้วเขาไม่ตกปลาเล็ก
ปลาอะไรอ่ะ
รถปันนี้
อุ้ยปลานิล
ของสวยนะ
เขาไม่ตกปลาเล็กกัน
สี่ห้า
ไม่อยากจะ
อะไรก็ได้อย่าบ่น
จะรู้ไหมเนี่ยเราลำบาก
โอ้มันลากคันไปเลย
ปลามันใช้เนี่ย นะปลานิลตัวแรก
นี่ครับ
หรือว่าใช้
เจนตะเพียนหางแดงครับ
ติดต่อร้านเรา
ใจสวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปฝากฝากนะโจไว้
ไปที่ แล้วเด็กเห็นไตเติ้ลแบบโอ้ย น้ำตู้มตู้มเลย
ที่ตกเหรอ
น่าจะใช่ ก็เราการ
เอาแล้วนะอ้นโดนอะไรเข้าเนี่ยอุ้ยรุด
โอ้
โอ้
เป็นซะอย่างเงี้ย
ไซส์อยู่นะ
โห
มีไซส์อยู่นะ
ใหญ่ดิผมเห็นมันดูมันวิ่งอย่างนั้น
มีไซส์อยู่นะ
อะไรวะ โอ้
ปลานิลป่ะครับ
เออเออน่าจะเป็นนินบ้าง
เว็บตรงลิขสิทธิ์แท้วิบวับเก้า คืนค่าคอมเยอะที่สุดในไทย ค่าคอมคาสิโน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ ค่าคอมสล็อต หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ ค่าคอมกีฬา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำยอดเชิญ แจกทองสูงสุด สี่ บาท มูลค่าบาทละ สามหมื่น โบนัสเติมเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเติมมากยิ่งได้มาก มั่นคงปลอดภัยไร้กังวล ฝากถอนด้วยตัวเอง รวดเร็วภายใน สาม วิ
นะปลาแล้วตรงเล็กๆก็ไม่ตกนะมันขยุขยงอะไร ไฟพี่ด้วยไง
อ่าวันนินครับเจอหลุมแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยปลานิล
เมื่อกี้แสดงว่าปลานินใหญ่
แล้วมันเข้าสองเจ็ดเหรอ
ไม่ใช่ครับสามหกอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ปลานินครับใต้สวยฝ่ามือเลยครับ นี่ฮะ อ่า ปลานินครับ เก็บครับผม โอ้ยทิ่มมือ โอ้ยทิ่มมือ
ตรงเนี้ย สีมันใสกว่าที่นู่นนะ
ใช่ครับ
มันใสกว่า น้ำมันดีค่ะ
เป็นที่น้ำเหรอว่า
เหรอ
ได้ผมชอบตัวลูกมัน
ที่ไหนครับคลอง
ของท่าสาร
ท่าสารเหรอ
เยอะนะเนี่ยช็อกเกอร์คลองเนี้ย แต่ตัวไม่ใหญ่ ผมเคยได้ไซส์ใหญ่ๆตัวสองสามโลก็ที่คลองมหาสวัสดิ์ครับ
อืมรักษานะ
ใหญ่มาก โหหัวเบ้อเร่อเลยนะโจ เอาครับโดนอีกแล้วครับ อ๋อเป็นกำมังนะตัวนี้
กำมังนี่มีทุกห้อง
เป็นกำมังครับตัวนี้โอ้วันนี้หลากปลาดีนะครับ หลากหลายปลาเลยครับวันนี้
คือปลากระมังอ่ะถ้าตัวใหญ่ๆเนื้อมันอร่อยนะ
นี่ครับ กำมัง
แต่ผมดูว่า
ไซส์พอได้เลยนะครับกำลังทอดนะ
ไม่มี ขายตามตลาด
ทอด ใช่ ทอดนะ
ใช่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
อ้าวอ่ะโถเอ้ย เรานึกว่าโดนอีกแล้วปลานิลไม่ใช่ครับปลาแขยง คือมันลองแอบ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 โหตัวนี้ไซส์ดี ตัวนี้ไซส์ดีครับขยงหนึ่งแต้ม เอาไหมครับนะโจ
ใช้ดีป่ะครับ
ดีอยู่
ได้อยู่
เอาไหม
ใช่เตรียมคันเบ็ด
อ่ามาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้เป็นแก้มช้ำอะเอ้ยไม่ใช่เป็นสร้อยนกเขาไซส์สวยเลย สร้อยนกเขาไซส์สวย
แต่ยี่สกนี่มันนาน ประมาณชั่วโมง
นี่ครับ
ชั่วโมงครึ่งมันเข้าทีครับ
สร้อยนกเขาหูไซส์ใหญ่นะ
แต่ไซส์สองโลขึ้นหมดเลย
ก็เดี๋ยวให้นะโจเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับมา
ได้ไหมโจก็ไป
มาถึงนี้ประมาณ
ลงทุนเสีย
บ่ายโมงครึ่งนะครับตั้งของเสร็จประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักสามโมงนะครับก็
ปลากินตอนตอนจะกลับพี่ออมเนาะ
เวลาชั่วโมงครึ่ง
ตอนลงทีแรกไม่
ก็ถือว่า
เนี่ย
ปลากินดีอยู่นะครับ
ประมาณ
ถือว่ากินดีเลยครับ คลองเนี้ยมันเชื่อมต่อกับคลองพญาบันลือนะครับ คลองพญาบันลือนะครับ
หมดเวลาก่อน
อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันมาว่าน้องอ้นแกเพิ่งแจ้งผมมาเมื่อกี้นะครับว่าคลองเนี้ย คือถ้าวิ่งไปอีกหน่อยก็จะเป็นคลองพญาบันลือแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า พอได้บันเทิงอยู่ครับพอได้บันเทิงอยู่นะวันนี้ นะครับ ครับก็วันนี้อาจจะไม่ได้มีปลาให้ดูนะครับก็มีให้ดูไปแล้วนะครับตอนช่วง ช่วง ที่ตกปลาได้นะครับเพราะว่าปลาอยู่ที่นาโจนะครับก็ไม่อยากไปรบกวนแกนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ ต้องล่ำลากันแล้วครับ <laughs> ล่ำลากันแล้วครับก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับชีวิตติดทุ่นสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับนะโจวันนี้
พอได้อยู่ครับผม
เราเพิ่งมาด้วยแหละเนาะ
ครับ
บ่ายโมงครึ่งนี่เพิ่งจะบ่ายสามโมงเนาะ
ใช่
เป็นอย่างไรบ้างครับผู้ชายมองทุ่น
สวัสดีครับ
พอได้ไหมครับวันนี้
พอได้ครับปลานิลสองตัวสามตัว แล้วก็ที่เหลือก็เป็นกระมัง
นะ
บันเทิงครับตรงนี้
<laughs> สุดยอดครับผมก็ ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ลาก่อนครับ อย่าลืมนะครับ คลองอะไรนะคลองอะไรนะ
ติดกับคลองพญาบรรลือคลองเจก
เออคลองเจ๊กคลองเจ๊ก
อ่า ติดกับคลองพญาบรรลือไปแล้วครับผม สุดยอด ครับแล้วก็อย่าลืม ไปดูคลิปที่นั่งตรงนี้ที่ช่องผู้ชายมองทุ่นกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ